สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวปลาหมอสีนะครับผมกับผมเสี่ยเม้งปลาปอริโออีกเช่นเคยนะฮะสำหรับช่องที่ทำมาเพื่อคนรักปลาหมอสีโดยเฉพาะนะฮะ วันนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 11 แล้วนะครับผมก็ เห็นคนมาคอมเมนต์นะฮะว่าให้ผมทำรีวิวเกี่ยวกับฟองน้ำ อ๊อกซิเจนตู้ปลานะครับวันนี้ก็ EP ที่ 11 นี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้แล้วกันทำเป็น EP เลยเพราะว่าหมดบ้านผมตอนนี้ก็คือเปลี่ยนระบบมาเป็นใช้ กองฟองน้ำนะครับ ก็คือแบบตัวข้างหลังผมนี้นะครับ มันดียังไงนะครับผมก็ลองคิดง่ายๆนะครับว่าถ้าสมมุติว่า เราไปซื้อนะครับ แค่ฟองน้ำมัน ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นอันเล็กหรืออันใหญ่ก็น่าจะประมาณ20ขึ้น ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แต่ทีเนี้ยผมมามีความคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมุติว่ามัน20 บาทขึ้นก็จริงอ่ะบางอันก็30 บาทแต่แบบมันก็ได้แค่อันเดียวใช่ปะผมก็เลยตัดสินใจไปซื้อ ตัวฟองน้ำแบบนี้นะครับที่เป็นก้อน หนาๆ อันนี้ที่จริงก้อนใหญ่นะครับมันจะยาวสูงนะครับ ก็ ถ้าผมแบบหั่นจริงๆก็ได้ประมาณ4อันนะครับ4อันก็ลองคิดภาพดูว่าตู้ปลาเรา4ตู้อ่ะ ถ้าเราไปซื้อกองดำนะครับฟองน้ำดำอ่ะ ก็ตกประมาณตีไป100 4อัน100หรือ80 บาท แต่อันนี้20 บาท เราได้4ตู้ หรือแบบ น้อยๆลงมาหน่อยก็3อัน กำลังพอดีนะครับต่อก้อนหนึ่ง ซึ่งผมมาคิดดูแล้วมัน ต้นทุนในการที่เราจะใช้ฟองน้ำมันถูกกว่าที่เราไปซื้อของปลาโดยเฉพาะนะครับ ผมก็เลย ตัดปัญหาไปเลยว่าผมไปซื้อยกลังมานะครับ เพราะว่าก้อนหนึ่งมันจะ20 บาทต่อให้ผมซื้อเป็นลังมันก็คิดผม20 บาทนะครับไอ้ร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับ ก็คือถ้าใครหาซื้อได้ถูกกว่านี้ ก็ดีนะครับก็เอามาบอกข่าวสารสำหรับ พี่น้องชาวปลาหมอสีด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนผมทำไมถึงเลือกใช้เพราะหนึ่งต้นทุนมันถูกลงนะครับแล้วก็มันใช้ได้เยอะด้วยอย่างสมมุติผมอย่างเงี้ยถ้ามันดำแบบเนี้ย ก็คือหลายคนอ่ะเวลาเปลี่ยนน้ำอาจจะถอดกรองออกมาล้างทุกครั้งอย่างเงี้ยครับแต่อย่างสำหรับผมเนี้ยผมเป็นคนขี้เกียจนะครับ เวลาผมเปลี่ยนน้ำตู้ปลาผมก็จะดูดแต่น้ำแล้วก็เติมน้ำนะครับซึ่งเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะฮะถ้าแบบบางคนเขาแบบอยากให้กองมันสะอาดเขาก็จะถอดออกไปล้างแต่ผมไม่นะครับ ก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะฮะก็เอาแต่แบบอย่างดีๆไปแล้วกันนะครับผมก็ ส่วนของผมนะครับถ้ามันดำแบบดำแบบจนแบบ ไม่ไหวแล้วเงี้ยผมก็จะ ตัดปัญหาไปเลยนะครับคือตัดก้อนใหม่มาแล้วก็เอามาใส่แทนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมแล้วกันว่า ในแต่ละตู้ผมใช้ขนาดเท่าไหร่มั่งนะครับผมแต่ว่า คืออันนี้ผมมาบอกข้อดีข้อเสียสำหรับ ฟองน้ำนะครับว่าข้อดีคือหนึ่งถูกนะครับแล้วก็ ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือระบบเหมือนฟองน้ำกับตู้ปลาเลยครับก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนข้อเสียก็อาจจะแบบ ถ้าผมซื้อแบบสีเหลืองสีเขียวมาอย่างเงี้ยมันข้อเสียมันก็อาจจะดำง่ายนะครับ ข้อเสียเลยคือดำง่าย แล้วเวลาเราเอาไปล้างก็บางทีขี้ก็ไม่ค่อยออกนะครับนี่คือข้อเสียของฟองน้ำ ตัวนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปชมแล้วกันนะครับผมว่า ตู้ในแต่ละตู้ที่ผมใช้ฟองน้ำเป็นยังไงนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นฟองน้ำก็คือของปลาโดยเฉพาะนะที่มากับตัวกรองนี้นะครับอันนี้คือแบบ original มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราไปหาซื้อมันก็จะตกประมาณก้อนละ 20-30 บาทโดยประมาณนะ เนี่ยผมก็เลยมาดัดแปลง ลมก็แรงเหมือนกันนะครับก็แรงเหมือนตัวที่มาเป็น original เลยนะครับเพราะว่าเราใช้แกนเดิมแต่เพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนฟองน้ำเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยบ้านผมก็จะใช้เป็นกองนี้ครับ น้ำก็ใสเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็คล้ายๆกันนะครับ เนี่ยผมจะใช้ ทุกตู้เลยนะครับ อย่างสมมุติอันเนี้ยตีไปเลยว่าก้อนหนึ่งผมตัดแบบ3ชิ้นนะฮะในก้อนหนึ่ง20 บาทผมได้แล้ว3ตู้นะครับ เนี่ยผมก็จะใช้ระบบกรองฟองน้ำหมดเลยนะครับ ผมว่ามันประหยัดดีนะครับ เนี่ยอย่างสมมุติมันแดงๆอย่างเงี้ยคือมันล้างไม่ออกแล้วนะครับผมเนี่ยข้อเสีย เราอย่ามองแต่ข้อดีนะครับเรามองข้อเสียด้วยเนี่ยครับ คือนี่คือขี้ปลาฝุ่นทั้งนั้นนะฮะแบบมันหนามากนะครับคือผมจะเอามาล้าง ยิงน้ำเพื่อให้ขี้ออกมันก็ไม่ออกนะครับมีวิธีเดียวคือผมตัดก้อนใหม่มาใส่ให้มันเลยนะครับ เนี่ย ข้อเสียคือมันดำง่ายนะครับ แต่น้ำก็ใสนะครับ เนี่ยผมใช้หมดเลยนะครับเป็นฟองน้ำนะครับ เนี่ย จะตู้ไหนก็เป็นฟองน้ำหมดนะครับ ครับผมก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่แบบเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับหวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่นะครับก็ ผมก็มาพูดได้เท่านี้นะครับว่าแบบข้อดีมันเป็นยังไงข้อเสียมันมีอะไรนะครับมันทุกอย่างนะครับผมข้อดีมันต้องมีข้อเสียเสมอนะครับ แต่ข้อดีมันมักจะดีกว่าข้อเสียนะครับก็คือลองตัดสินใจดูนะครับแต่บางคนถ้าเขายังแบบ ยึดติดว่า อยากได้แบบสีดำแบบ original ก็มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับแต่แบบอย่างสมมุติผมอย่างเงี้ยผมแบกภาระ ไม่ไหวนะครับเพราะว่าตู้มันเยอะเราจะไปซื้อ มาใส่ทุกตู้มันก็ คือเอาง่ายๆราคามัน อย่างสมมุติผมลงทุนอันเนี้ยเท่านึง แต่ถ้าผมไปใช้ของปลาก็อาจจะเพิ่มไปอีก2เท่าอย่างเงี้ยซึ่งราคานะครับหมายถึงราคาแต่ซึ่งใช้งานก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมหวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยยังไงก็ ฝากกดติดตามช่อง ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วส่วน EP ไหนนะครับผมอยากรู้เรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าผมทำให้ได้ผมก็จะทำนะฮะถ้าผมไม่มีความรู้ผมก็จะไปหามาให้ท่านให้ได้นะครับผมไว้เจอกัน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ